ทุกคนครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านรักไทย เมื่อเริ่มต้นปีใหม่การเดินทางใหม่ๆก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง กับการขับรถระยะทางไกล ถึงแม้ระยะทางจะไกล แต่เป็นอะไรที่เราโคตรชอบเลย ระยะเวลา สอง ปีที่ไม่ได้มาที่นี่คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก จะคิดว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศ อืมอืม หล่อ
ร้อน ก็
คือแบบ โคตรสวย เปิดรูทเส้นทางใหม่ๆกับการขับรถเที่ยวทั่วไทย กับทริปนี้ครับ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน บ้านรักไทย สวัสดีทุกคนจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าก๊อฟกับเจนะครับ จะเปิดทริปศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป้าหมายของเรานะครับก็คือไปที่บ้านรักไทย แล้วก็ปางอุ๋งนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่จังหวัดเชียงใหม่อีกรอบนึง เริ่มต้นทริปนะ เราเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่ และจุดหมายแรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน และทุกคนเชื่อปะการขับรถไปยังปายเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเพราะต้องขับรถยาวถึง สาม ชั่วโมงเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราออกเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรากำลังอยู่บนเส้นทางจุดพักรถนะครับ จุดชมวิวที่มีชื่อว่าจุดชมวิวรักจังกมห้าสิบแปด เมื่อก่อนที่เคยมาตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็น location ที่แบบว่าร้างๆนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีเนี่ยตรงจุดชมวิวนั่งชมวิวตรงเนี้ยซึ่งสวยมากๆนะครับ แล้วก็ไม่มีร้านค้านะ แต่ปัจจุบันก็คือมีร้านค้าแล้ว จริงๆเขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ จุดแวะอ้วกนะครับ เพราะว่า โค้งของการไปเส้นทางปายมันเยอะ มันโค้งเยอะมาก คือกินยาแก้เมารถมาก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ หรือเลือกเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่เส้นทางนี้นะครับ เพราะว่าเส้นทางเนี้ยโค้งมันเยอะมากจริงๆ แล้วมันจะทำให้เราอะอ้วกได้นะฮะ เอาจริงๆจุดเนี้ยเป็นจุดที่ให้เราเนี่ยแวะพักเข้าห้องน้ำสบายๆ หรือจะแวะสูดลมหายใจให้เต็มปอดก็ได้ หรือใครไหวเนี่ยก็ไปกันต่อได้เลย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับ ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วบอกเลยว่าจุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถที่จะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวของเชียงใหม่ได้แบบชัดเจนมากๆ ซึ่งวันนี้ฟ้าเปิดแล้วเราก็สามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวด้วยนู่นอยู่นู่นทุกคน ตรงจุดที่เราอยู่นะ ใครที่อยากมาแล้วเจอทะเลหมอกนะครับ ให้มาช่วงเช้านะฮะ ช่วงเช้าน่าจะได้เห็นแบบทะเลหมอกฟูๆด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่กับดอยหลวงเชียงดาว อันนี้คือเป็นหนึ่ง point สำคัญของการมาเที่ยวที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมเลย ตอนนี้เราอยู่กับร้านอาหารในปายนะ ที่มีชื่อว่าลาบ
อะไรนะครับ
อร่อยที่สุดในโลกนะครับร้านลาบของหมวดเดชนะ
ใช่ใช่
จะเป็นร้านที่ ค่อนข้างลึก แล้วร้านก็จะเป็นแบบ feel local local นิดนึงนะ ซึ่งบรรยากาศร้านเนี่ยดีมากๆ แล้วราคาอาหารของร้านเอ่อลาบอร่อยที่สุดในโลกนะครับ จะเริ่มต้นแบบ หกสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือราคาดีเลย ลาบหมูสุกเอ้ยไม่ใช่นี่ไส้ทอด
อีเวท หิวจน หิวจนงงหมดแล้ว
อ่ะ อันนี้ไส้ทอด ลาบหมูสุกต้มแซ่บ
อันนี้ไส้ทอดน่ากินมาก
นมหมูทอด เหมือนที่นมหมูทอดนะครับ อืม อืม
นะเป็นไงฉันบอกแล้วมันเด้ง
มันเด้ง เด้งแบบเด้งสู้ฟัน ต่อไปด้วยไส้ทอด อืม อืม อร่อย แล้วนี่ไม่ขมด้วย ทำดี แต่ไปเป็นลาบหมูสุกนะทุกคน อืม อืม
เป็นแก้ว
มีความเผ็ดแบบ พริกลาบอ่ะ อร่อย ส่วนนี้เป็นต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บเอ็นแก้ว อืม อืม อร่อยอ่ะมัน
อร่อยอ่ะอร่อยไหม
มันถึงอ่ะ
อืม อร่อยอร่อย
รสชาติมันถึงมาก อร่อยอ่ะ สมกับคำว่า อร่อยที่สุดในโลก
อืม
ใครอยากรู้อร่อยยังไงนะ ตามมากินนะครับ นี่ อันนี้ก็คือ
เขาเรียกว่าทำถึงเครื่อง
เออ ทำถึงเครื่องจริง ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อร่อย พออิ่มกันแล้ว เราก็ตรงเข้าสู่ที่พักของเราในคืนนี้ เดี๋ยวมาดูที่พักกันนะครับ กับ บี ทู นะฮะ อุ้ย ห้องน่ารักมาก คือแบบ มันมองเห็นสระว่ายน้ำเลย คือดีมาก ฝรั่งดีมาก <laughs> ชอบตรงนี้ ข้างๆเรานะครับ มีการเต้นแอโรบิกกันเกิดขึ้น สนุกมาก สนุกมาก นี่พี่เขาเต้นสนุกมาก ว่าเราเต้นได้ดีกว่าเขา เราต้องไปปะเฮ้ เฮ้ หนึ่งในความรู้สึกของการมาปายรอบนี้นะ คือถ้า ถ้าไม่มีป้ายภาษาไทย จะคิดว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศ <laughs> นะคนต่างชาติเยอะมากจริงๆ คือมองไปทางไหนคือแบบ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย เยอะจริง เยอะมากจริง ใครเคยมาเที่ยวปาย ใครเคยมาเที่ยวถนนคนเดิน แล้วมีอะไรที่ควรกิน คอมเมนต์ใต้คลิปด้วย อ่ะ โอกาสหน้า ถ้าได้มา ก็อาจจะได้มากินก็ได้ เออ
เกลียดเขาโอกาสมากเลย
<laughs>
น้องเขาเพิ่งแบบเป็นยังไงสมมติน้องพี่บอกว่า ไม่อร่อยเลยค่ะ
น้องคนไทยนะคะ
แต่ใช่ก็แบบว่าสมมติน้องบอกว่าเงี้ยไม่อร่อยเลยมึงอะไรเงี้ยพออ๋อเราจะได้เปลี่ยนร้านกัน
<laughs> ทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกร้านนี้คะ
ก็มันดูแบบมีกิมมิคมีถือถือ
อ๋อถือบ้องเขาจะมีซูเปอร์สตาร์ in Thailand ที่แบบว่า มาเยอะมากนะร้านเนี้ย ก็ต้องมีไม่อยู่บ้านแล้วปะ
ไม่มีไม่เกี่ยว
คุณไม่อยู่บ้านต้องมีรูปขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ
อร่อย
นี่นะซื้อมาแล้วนะ แต่
ของกูค่ะอีดอก
แต่ไม่ได้ซื้อเองคืนค่ะ เสร็จแล้ว เมื่อกี้เจพูดภาษาลู แล้วอะไรคะ แปลไม่ออก ฮะ ฮะ อีกรอบค่ะ อีกรอบอีกรอบ
แม่บอกว่า ซานลูลันกุลาชูเยอะมาก แปลออกไหม
อะไรไม่รู้เยอะมากอ่ะ
ก็เยอะมากไม่ได้พูดภาษาลูไงอีสัตว์เยอะมากพูดภาษาไทยธรรมดาไงอีเหี้ย
ที่เรียกก็คืออะไรยืนดูยืนดู police
ไม่ใช่ตำรวจ คือตำรวจ
นี่ police เขาเข้าแถวอยู่เห็นปะเขาทำงานเพื่อประชาชนนะ very good ขอบคุณครับ นี่น่ากินมาก เกี๊ยวซ่าควีน
ควีน ควีนเกี๊ยวซ่า
ควีนเกี๊ยวซ่านี่
เกี๊ยวซ่าแบบตัวแม่
เกี๊ยวซ่าตัวแม่ตัวมัม
แม่
เพิ่งทอดเสร็จร้อนๆเลย
ก็เลย
หล่อ
ร้อน
หล่อ
ร้อนก็เลย
หล่อหล่อมาก
มีพิรุธสุดๆร้อน
หล่อ คนนี้ก็หล่อ
เขาเป็นแฟนกันค่ะ ไม่มันเป็นกุ้งผสมไก่
กุ้ง กุ้งไก่ใช่กุ้งไก่ไม่แบบ แล้วฉันจะรีวิวได้ไงสมาธิหลุดตลอดเลยนะ <laughs> กุ้งไก่อร่อยมากมีความหวานหวานเค็มๆดี คือมาพร้อมทอดเสร็จร้อนๆนะมันยิ่งอร่อยนะครับ อืม สวัสดีตอนเช้าครับกับอากาศประมาณ สิบสอง องศาตอนนี้เราขับน้องข้าวหอมขึ้นมาที่บ้านจาโบทุกคนแล้วด้านข้างตรงนี้นะครับ หมอกสวยมากพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นคือแบบ โคตรสวย เวลาเดินทางมาไม่นานนะเราออกจากที่โรงแรม บี ทู ปายนะครับประมาณตีห้า
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งเออตีห้าครึ่งแล้วก็มาถึงตรงเนี้ยก็คือประมาณแบบ ตอนนี้ก็คือหกโมงห้าสิบสอง นี่สินะที่เขาเรียกกันว่ารางวัลของคนตื่นเช้าเฮ้ยบรรยากาศตอนเช้าของที่เนี่ยสวยมากจริงๆทุกคน แล้วยิ่งเมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ออกพ้นเขาโอ้ความสวยงามตรงหน้าคืออลังการมาก อยากให้ทุกคนได้เห็นจัง
แต่แค่ได้ฟังเสียงตัวเองอีกครั้ง บน ถนนที่ว่างเปล่ากลับรู้สึกว่าหัวใจยังเต้นเบาๆ บางทีการ
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราได้เวลาที่จะต้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เพราะว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ ซึ่งห้อยขาจริงๆนะครับณปัจจุบันก็คือขาก็ห้อยอยู่ตรงนี้นะฮะเรามานั่งกินข้าวกันที่นี่คือจริง ๆ แล้วอ่ะแบบมันเป็นเรื่องของการแบบมาชมบรรยากาศเนาะพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเช้ากับทะเลหมอกแล้วมันสวยมากแล้วก็คือวันนี้โชคดีที่มาแล้วเจอทะเลหมอกฟูๆสวยๆคือแบบ happy มากเลยนี่ครับก๋วยเตี๋ยวของเราเป็นแบบนี้เลยทุกคน
แค่ได้ไป ตั้งใจให้เต็ม ทุกเส้นทางมีเรื่องราวให้เล่า
จริงๆ แล้วที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจาโบนะครับเขาก็มีร้านกาแฟของของเขาเหมือนกันนะ แต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศขอไปร้านอื่นดูบ้าง จะได้ feeling แบบว่ากระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับนะก็คือตอนนี้สองข้างทางของเรานะก็จะเป็นตลาดของชาวบ้านนะครับ ที่เขาบอกว่าเอาเสื้อพงเสื้อผ้านะครับของบนดอยอะไรเงี้ยมาตั้งขายกันนะครับ ก็ก็เป็นสีสันของที่นี่เหมือนกันนะน่ารักดีทุกคน
ไม่รู้จุดหมายปลาย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟเด็กดอยคอฟฟี่นะครับ ก็เป็นหนึ่งร้านที่ก๊อปมาที่ จาโบแล้วครับ แล้วก็จะมาแวะที่นี่ประจำเลย เพราะว่าเป็นร้านที่น่ารักมากๆ แล้วก็วันนี้ร้านเพิ่งเปิดด้วยนะ แล้วแบบว่าคนน้อยมากๆเลย คือทำให้เราเนี่ยแบบว่าได้เสพบรรยากาศกันแบบฟินๆ เหมือนเหมาร้านเที่ยวกันเลยทีเดียวครับทุกคน แล้วตอนนี้ด้านหลังของก๊อฟนะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว หมอกก็ยิ่งฟุ้งทะเลหมอกก็ยิ่งฟุ้งขึ้น ยิ่งทำให้ตรงเนี้ยสวยมากยิ่งขึ้นทุกคน คือแบบว่า การมาจาโบรอบนี้เนี่ย ก็คือ happy เลยนะ เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็ได้เจอทะเลหมอกหนาๆด้วยนะครับ เฮ้ยนี่คือแบบชื่นใจมาก
ตั้งใจให้เต็ม ทุกเส้นทางมีเรื่องราวให้เล่าทุกเส้นทางเที่ยวให้สุดหัวเราะให้สุดเสียง ให้โลกนี้เติมใจให้เรา
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ครบเรียบร้อยนะครับ อาหารเช้าแล้วก็กาแฟหนึ่งแก้วนะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางต่อเข้าไปยังแม่ฮ่องสอนนะครับ จะมีอีกหลาย location ที่เราจะต้องไปเก็บนะ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุดอยกองมูนะครับ สะพานบุญนะครับ แล้วก็มี ร้านคาเฟ่ที่เยเจเนี่ยอยากจะไปนะครับ ก็คือปักหมุดไว้ละสามที่ แล้วหลังจากนั้นเราจะตรงเข้าไปที่ บ้านรักไทยนะครับ เพื่อที่จะไปพักที่นั่นนะ ไปกันต่อครับทุกคน หลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินทางกันต่อเลย ระยะทางจากตรงเนี้ยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงได้ แต่บอกเลยว่าไม่เหงาหรอกเพราะว่ามีพี่แจ็คฟังตลอดทาง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงสะพานซูตองเป้หรือว่าสะพานวัดซูตองเป้เนาะเออ
แต่เหมือนเราสตาร์ทที่วัด
ก็จะเป็นแบบว่าสะพานบุญที่เขาทำเอาไว้เพื่อที่จะแบบว่าให้พระจากวัดเนี่ย เดินมา ที่ฝั่งชุมชนนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าทำบุญตักบาตรนู่นนี่นั่นกันนะ ก่อนหน้านี้เราเคยมาจากฝั่งที่เป็นฝั่งวัด แล้วก็รอบนี้เนี่ยเรามาจอดฝั่งที่เป็นฝั่งชุมชนดูบ้าง แล้วก็เดินย้อนกลับไปนะ คือวันนี้บรรยากาศวันนี้มันมันมันดีอยู่แล้ว เออวันนี้อากาศดีมากแล้ววิวสวยมาก ต่อให้ไม่มีนาเลยอ่ะก็คือยังสวยอยู่ ครั้งที่แล้วมามันยังเป็นท้องนาที่จำได้นะ ที่จำได้แบบในความคิดตัวเองเลยนะ เป็นท้องนา มีแบบข้าว มีสะสะท้อนนงสะท้อนน้ำคือสวยเลยนะครับ แต่วันนี้ก็คือจะเป็น feeling แบบว่าเป็นนาแห้งๆ แล้วก็มีแบบว่าทำปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศสวยๆเหมือนกันนะสำหรับซูทองซูตองเป้นะครับผม นี่ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่สะพานไม้ไผ่ ซูตองเป้นะจ๊ะ ไปยังสถานที่ถัดไปนะครับ ตอนนี้เราขับน้องข้าวหอมขึ้นมาถึงตรงจุดนี้นะครับ และที่นี่นะครับคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่นี่ก็คือพระธาตุดอยกองมูนั่นเองนะครับ เป็นสถานที่ที่หนึ่งอาจจะเป็นจุดชมวิวสองเป็นจุดที่อยู่สูงมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คที่ รวบรวมความศรัทธานะครับของผู้คนเอาไว้ณจุดนี้ของชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ ใครที่มาเนี่ยเราก็อยากจะแนะนำว่าให้ขึ้นมาที่นี่ด้วยเพราะว่าข้างบนสวยมากจริงๆนะครับ เมื่อก่อนมันเคยมีป้ายป้ายหนึ่งที่ระบุว่าเราคือผู้พิชิตโค้งจุดๆๆโค้งเพื่อมาถึงพระธาตุดอยกองมูนะครับ แต่ว่าวันนี้เราหาป้ายนั้นไม่เจอนะครับ ก็เลยใช้ ChatGPT search หาข้อมูลนะครับ ซึ่งตอนนี้เราระบุได้แล้วนะครับว่าถ้าเราเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะ และมาถึงที่พระธาตุดอยกองมูนะ เราจะผ่านทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า โค้งนะครับ นี่คือจำนวนโค้งทั้งหมดจากจังหวัดเชียงใหม่ถึงพระธาตุดอยกองมูนะครับที่เรามานั่นเอง และข้อดีทุกคนอัปเดตแก้ไขกันนิดนึงสำหรับเมื่อกี้ที่เราขึ้นไป พระธาตุดอยกองมูมานะครับ แล้วเรา search ใน ChatGPT เนี่ยชีบอกว่าเราได้ผ่านมาแล้วทั้งหมด ส สองร้อยสามสิบเก้า โค้งจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างผิดไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราขับรถมาเราจะเจอป้ายป้ายหนึ่งนะครับ นั่นคือป้ายที่เราบอกว่าถ้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอป้ายนี้ก่อน ซึ่งเป็นป้ายที่ระบุว่าเรามาเป็นผู้พิชิตโค้งนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะนี่ก็คือป้ายนี้ นี่เห็นปะผู้พิชิตโค้งจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งนะครับ อันนี้คือป้ายที่ติดอยู่ที่วัดเลยนะครับว่าถ้าเรานับมาจากเชียงใหม่มาถึงพระธาตุดอยกองมูนะครับ ก็คือเท่านี้นะครับ แล้วก็เราได้มีการ search หาข้อมูลกันอีกทีนึงในเรื่องของเส้นทางตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันตกอยู่ที่กี่โค้งนะครับ ก็เลยถาม Gemini นะ Gemini สรุปมาให้นะครับว่าถ้าเกิดเราเดินทางด้วยทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะ เราจะใช้ระยะทาง จากเชียงใหม่มายังแม่ฮ่องสอนโดยไปที่พระธาตุดอยกองมูนะ จะรวมๆแล้วประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ โค้ง อันนี้คือข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยเป็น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 เส้นทางเป็นรูทเดียวกับที่เรามาแล้วนะ ก็คือใช้จำนวนโค้งประมาณนี้นะครับนะ เพราะว่าโค้งเยอะมากจริงๆนะฮะ และข้อดีของที่นี่นะครับ เราสามารถมองเห็นนะครับวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เลยนี่ ด้านหลังของเราคือวิวสวยมาก นี่ฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นร้านขึ้นชื่อของที่แม่ฮ่องสอนเนาะ ใครมาแม่ฮ่องสอนต้องมากินนะครับนะ
ใช่เพราะว่าเปิดมานานแล้ว
อ่า เพราะว่าเปิดมานาน ถ้านับรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ อ่ะเขาเปิดมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ร้านนี้นะ ก็ประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้า
สามสิบแปดสามสิบเก้าเข้าสาม
เออ เข้า สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหอม
ต้องเอา เป็น
จ้า นี่เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนเลย เพราะว่าน้ำซุปคือต้องเด็ดนะฮะ
แล้วฉันน่ะเป็นคนไม่ค่อยปรุง
อืม อืม นี่ปรุงต้มยำมาอร่อยมาก ต่อไปเส้นนะจ๊ะ นี่ อืม ให้ดูเส้น อืม
อืม
อร่อยเลย และไฮไลท์ของร้านนี้นะครับ ก็คือนี่ เนื้อตุ๋นน้ำผึ้งนี่เดี๋ยวจะชิมเนื้อตุ๋นน้ำผึ้งนะ อืมอืม
อร่อยเหรอ
ละลายในปากเลย
อร่อยเลย
อร่อย
เนื้อตุ๋นรสจริง
อร่อย
เมืองเดิมค่อยๆห่างไป โลกใหม่กำลังเข้ามาแทนที่
เดี๋ยว next station นะครับของเราก็คือเราจะไปร้านคาเฟ่ที่อยู่ในเมืองแม่ฮ่องสอน ชื่อว่า Little Good Thing นี่เป็นหนึ่งร้านที่เยเจบอกว่าตั้งใจจะมาหลายรอบแล้วแต่ว่าอะไรคะ
อยากกินมาสองปีแล้ว
อยากกินมาสองปีแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้มาสักที
ที่มาสักที
เออวันนี้คือต่อให้จอดรถไกลแค่ไหน ก็ยอมเดินมาเพื่อร้านนี้
คือแต่ว่าวันนี้ไม่มีชีสเค้กใช่ไหมคะ
ว้าว แต่งตัวเลยขอบคุณครับ อ่ะทุกคน Little Good Thing นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้าน ใจกลางแม่ฮ่องสอนที่แบบเรารู้สึกว่ามันน่ารักเนาะมันเป็นบ้านไม้เก่าที่นำมาทำเป็นคาเฟ่แล้วตกแต่งให้แบบมีความแบบสไตล์ modern นิดนึงนะครับด้านบนมีสองชั้นนะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบเอ่อเคาน์เตอร์สำหรับการรับขนมเอยสั่งขนมเอยสั่งกาแฟสั่งอะไรพวกนี้นะครับและมีพวกไวน์มีพวกอาหารขายด้วยนะครับเห็นนักต่างนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ มากินกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นเอ่อ ห้องกว้างๆนะครับวางโต๊ะไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดวางโต๊ะไว้ห้าชุดนะครับแล้วก็มีระเบียงหน้าต่างไม้แบบนี้นะครับให้เรามองเห็นแบบว่าวิถีชีวิตของชาวแม่ฮ่องสอนคือน่ารักมากๆ ขับรถออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณชั่วโมงนิดๆเราก็มาถึงที่นี่กันแล้วครับกับที่พักของเราในคืนนี้ไร่เฉินฟงรีสอร์ทสถานที่แห่งนี้นะตั้งอยู่ที่บ้านรักไทยเลยทุกคน บรรยากาศของที่เนี่ย คือสวยมากแล้ววันที่เราไปอ่ะอากาศแบบเย็นสบาย ตัวบ้านพักนะจะอยู่บนไร่ชาเลยแหละ เป็นหนึ่งสถานที่ที่คนเขาเนี่ยนิยมมาเก็บชากัน แต่เอ๊ะเรามาพักที่เนี่ยเราจะแอบเก็บชากินได้ไหมนะ <laughs> ตัวห้องพักของเราเนี่ยนะเป็นห้องแบบเตียง queen size มีห้องน้ำและที่สำคัญเลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย และเราชอบมากๆกับห้องเนี่ยตรงหน้าต่างตรงเนี้ยมันมองวิวได้แบบกว้างๆนี่นะเราเช่ารถคันนี้นะนี่อย่างเท่คันวันเท่าไหร่นะเจ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
แต่ว่าชั่วโมงละร้อย
ชั่วโมงละร้อยอ่า เมื่อก่อนการเดินทางในบ้านรักไทยเนี่ยต้องเดินเท้าเท่านั้นนะแต่ปัจจุบัน มีจักรยานไฟฟ้าแบบนี้ให้บริการก็สะดวกดีเหมือนกันเนาะ คือไม่ต้องเสียแรงเดิน แค่นั่งแล้วก็บิดชิวๆก็ไปถึงที่หมายได้ละ แถมช่วงนั้นเนี่ยอากาศเย็นสบาย ได้ฟีลดีเหมือนกันนะ ระยะเวลาสองปีที่ไม่ได้มาที่นี่คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก คือมันก็จะมันก็เจริญขึ้นตามตาม
เยอะมาก ก็เจริญตามเวลา
เออตามเวลานั่นแหละเออแต่ว่า
คือที่พักเยอะขึ้น
ที่พักเยอะขึ้นเลย
เลย
แล้วก็มีการแต่งชุดจงชุดจีนอะไรเงี้ยแบบอ่ะแบบเต่าองค์เต่าอินอะไรเงี้ยมาแบบ
แล้วเรือเยอะมากตอนนี้อีดอกนึกว่าตลาดน้ำ
เรือเยอะมาก แต่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าเมื่อเมื่อสองปีก่อนอะเรือมันน้อยใช่ปะ
เออใช่
มันก็ไม่พอต่อปริมาณของคนที่เขามาเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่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 
เออเขาก็ต้องทำให้มันรองรับ
เมื่อวานไม่ได้กินอันนี้ขอกินอันนี้ได้ไหม
ได้กินได้เลย อา
แต่นี้
อายุเท่าไรเนี่ย สิบเอ็ดอุ้ยขยันมาก
อุ้ยขยันมาก
พี่ยังเล่นหมากเก็บเลยสิบเอ็ดอ่ะ <laughs> ยังโดดยางอยู่เลย
พี่ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าพี่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดีตอนนี้สิบเอ็ด
<laughs> ไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็ตัดสินใจไม่ได้
บางวันก็แอปแมนบางวันก็แต่งหญิง
เออมันก็แต่งหญิงอยู่บ้าน
<laughs> บรรยากาศช่วงเย็นของที่บ้านรักไทยนะ เป็นอะไรที่ so happy มากๆ
มาหน่อยลูก
ก็มีเรือบางส่วนเนี่ยที่เขาพายพานักท่องเที่ยวชมวิวตอนเย็น
อืม
ส่วนตัวเราเนี่ยขอเลือกร้านอาหารที่สามารถนั่งชมวิวบนเรือได้
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มีอยู่หลายร้านเลยฮะ แบบบรรยากาศจริง ๆ ของบ้านรักไทยที่แบบสวยมากนี่ดูดูสวยมัน feel เออมัน
แต่ว่าเป็น feel good เนาะเออ
feel good เลย
feel good feel good
feel good feel เอย
แจกอาวุธค่ะแจกอาวุธ
แต่ว่าถ้าตอนเช้าก็น่าจะ เลิศกว่านี้
ตอนเช้าแบบ
ตาแตก
ที่สุด
โคตรแค่นี้
ฉันพูดจริงๆนะ
เออโดยความที่เนี่ยเป็นต้นกำเนิดมาจากจีนยูนาน อาหารของที่เนี่ยก็เลยมีความเป็นสไตล์จีนซะส่วนใหญ่ อย่างสิ่งนี้เลยฮะ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ ขาหมูหมั่นโถ และถ้ายิ่งได้กินตอนที่อากาศหนาวๆนี่นะ โอ้โห อย่างฟินเลยทุกคน Good morning ตอนเช้าที่บ้านรักไทยนะจ๊ะ ได้ได้สิ
Morning ค่ะ Morning ทุกคน ตอนนี้
ทุกคนตอนนี้บ้านรักไทยตรงหน้าก็คือ สวยมาก ให้ดูบรรยากาศ โอ้โคตรสวยสวยแบบสวยเลย สวยได้เลย บรรยากาศตอนเช้าคือแบบสวยมาก ก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดขั้นไหนถึงให้ทุกคนเห็นภาพได้นะ มันสวยมากจริงๆ สวยแบบว่าที่ชาตินี้สักครั้งหนึ่งอ่ะ ควรจะต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเลย กิจกรรมเด็ดๆของคนที่นี่ก็คือมาล่องเรือสไตล์จีนยูนาน ซึ่งถ้าใครอยากล่องเรือในช่วงเวลาที่ดีที่สุด ต้องรีบจองตั้งแต่เมื่อวานเลย ด้วยความที่หมู่บ้านรักไทยเนี่ยอยู่บนภูเขา แสงแดดที่จะส่องมาถึงเราเนี่ยก็เลยจะช้ากว่าที่อื่น แต่เมื่อไหร่ที่แสงแดดส่องลงมาแล้วเนี่ยทุกคน โห ยิ่งสวยหนักกว่าเดิมไปอีก ในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นว่าสวยแล้ว ของจริงเนี่ยสวยกว่าที่เห็นในคลิปอีกเยอะมากๆ
ฟังเสียงตัวเอง
ถือว่าเวลาเนี่ยเป็น high season ของที่นี่เลย แต่ช่วงเวลาของการท่องเที่ยวบ้านรักไทยเนี่ยนะ ก็มีจำกัดนะทุกคน ก็คือช่วงพฤศจิกายนถึงช่วงกุมภาพันธ์ของทุกปี ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวนะ วางแผนกันไว้ได้ดีเลยครับ ปีหน้าเนี่ยตามมากันได้ คือ สอง ปีที่ไม่ได้มานะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย เรือเยอะขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยว่าเรือเยอะขึ้นจริงแบบเป็นตลาดน้ำเลยอะ <laughs> แต่ว่าบรรยากาศก็คือสวยนะครับ แล้วก็เอ่อสิ่งที่เยอะมากขึ้นก็คือคนไทยมาเที่ยวเยอะขึ้นนะ เท่าที่สังเกต แล้วคนอ่ะก็จะมาแบบแต่งชุดเป็นคนจีน แต่งชุดแบบจีนยูนนาน เต่าอินอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าแบบมีร้านเช่าชุดอ่ะเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ก็เป็นวิถีอะไรใหม่ ๆ ที่ที่เปลี่ยนไปเนาะ แล้วตอนนี้บ้านรักไทยก็บูมมากๆเลย ทุกคนครับก็จะให้ดูบรรยากาศข้างหลังของเรานะ ตอนนี้ข้างหลังตรงนี้สวยมาก คือแสงมันลอดมาทางต้นไม้ใช่ไหม แล้วมันก็จะเจอกับตัวไอหมอกของน้ำครับ มันสะท้อนออกมาเป็นสีทอง สวยมากจริงๆ ขนลุกอ่ะ คือนี่คือที่สุดของบ้านรักไทยที่เคยมาแล้วครับ สวยมากจริงๆสำหรับวันนี้ happy สุดๆเลย
แค่ได้เดินทางโลกก็ดูสดใส ทุกอย่างก้าวมันจุดไฟข้างใน ได้ยินเสียงหัวใจของฉันร้องดังว่าชีวิตจะมีพลังแค่ได้ไปตั้งใจให้เต็ม ทุกเส้นทางมีเรื่องราวให้เล่า
แล้วก็ได้เวลากินข้าวเช้าของโรงแรมกันทุกคน กินข้าวเช้าเติมพลังกันตอนเช้าให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราจะไปยังสถานที่สุดท้ายในทริปนี้ นั่นก็คือปางอุ๋ง ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงจากบ้านรักไทย เราก็เดินทางมาถึงกันที่ปางอุ๋งนะครับ ที่เนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาตินะ ก็จะมีค่าเข้า แล้วถ้าใครเอารถมาเนี่ย ก็จะมีค่ารถด้วย ช่วงที่ก๊อฟไปโชคดีมาก ยังมีดอกพญาเสือโคร่งสีชมพูหวานแหวว ให้เราได้เห็นกันด้วยชวบตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกันที่จุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในปางอุ๋ง ซึ่งเราสามารถถ่ายหยุดแล้วก็ถ่ายรูปไปฝั่งตรงข้ามได้ แล้วมันจะเป็นฝั่งที่เราสามารถมองเห็นแบบตรงจุดที่เขากางเต็นท์กัน นี่ทุกคนเดินมาทางนี้ทางนี้เห็นปะมันจะมีโพรงไม้เล็กๆอยู่ตรงนู้นนี่ฮะเราตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เราสามารถถ่ายรูปไปแล้วนี่ข้างหลังของเราจะเป็นแบบนี้ นี่ตรงนั้นคือโซนปางอุ๋งที่เขาเอ่อกางเต็นท์นอนกันนะ
วิ่งไป ยิ่งขับ ยิ่งเข้าใจ ความสุขอยู่ระหว่างทาง
ย้ายกลับมายังฝั่งที่เขากางเต็นท์กันทุกคน ก็ยังคงมีดอกพญาเสือโคร่งต้นหนึ่งที่กำลังบานอยู่เลยนะ สวยมากตรงนั้นอะ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ ถ้ามาที่ปางอุ๋งแล้วเนี่ยไม่แวะไม่ได้เลยนะ ก็คือสะพานไม้ตรงนี้ เป็นจุดที่มายืนเก๊กท่าถ่ายรูป มายืนรับลมชมวิว สวยมากๆครับ อ่ะทุกคนได้เวลากล่าวปิดคลิปแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ เปิดต้นปีเปิดศักราชใหม่ที่แฮปปี้มากๆ เราเดินทางตั้งแต่กรุงเทพนะฮะขับรถขึ้นมา พักที่เชียงใหม่ และไปพักที่ปาย และตอนนี้นะครับเรามาที่แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็มาจบที่บ้านรักไทย และปิดท้ายด้วยปางอุ๋ง ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปที่ทำให้ก๊อฟเนี่ยรู้สึกแฮปปี้มากๆนะครับในการท่องเที่ยวทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบสนุกสนานกับการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเพราะมันเป็นสิ่งที่ก๊อฟอยากทำมากๆนะฮะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยเรามี plan ในเรื่องของการที่จะเดินทางไปทั่วประเทศไทยด้วยรถยนต์นะ ใครที่ ติดตามก๊อฟอยู่นะครับอยากให้ก๊อฟไปที่จังหวัดไหนนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดกำลังใจกด Subscribe นะครับกดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของก๊อฟนะฮะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้ากับการท่องเที่ยวของตะล๊อปก๊อปแก๊ปครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย Drive to see Drive to me ขับรถไปดูให้เห็นทริปหน้าจะไปกันที่ไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะขอบคุณนะครับที่ชมมาถึงตรงนี้ดีใจมากๆเลยที่คลิปนี้คลอดสักที <laughs> บ๊ายบาย